สวัสดีครับผม วันนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ พอดีมาเห็นนกกินปลีท้องเหลืองครับ ฝนตกแล้วเขาก็บินมาเกาะกิ่งครับ อาบน้ำครับนะครับ อาบน้ำกลางสายฝนครับผม นกกินปลีท้องเหลืองนะครับ ตามที่บ้านผมเรียกกันครับ โอ้เป็นธรรมชาติ สุนทรีของ ธรรมชาติของนกนะครับผม โอ้สวยงามน่าชมครับ โอ้ คางเหลืองท้องเหลืองครับ ใต้เขาปากก็เป็นรูป ไข่เขานกครับ คือคนก็จะเรียกว่าเขาเนาะแต่นี่เป็นแถบขนสีดำเขาครับ สวยงามน่าชมครับ พาชมธรรมชาติ ไปด้วยกันครับ ตามท้องถิ่นชนบทแบบบ้านนอกบ้านนอกครับ มีส่งเสียงร้องไพเราะเพราะพริ้งให้ฟังพร้อมครับผม ตอนนี้ฝนก็เริ่มบางๆลงแล้วครับ ตกบ่ค่อยแรงครับ ตกได้ประมาณ3 นาทีครับนี่ครับ ฝนก็เริ่มที่บางๆลงแล้วครับนี่ครับ ชมนก กินปลีท้องเหลือง อาบน้ำต่อครับนี่ครับ ภาพธรรมชาติธรรมชาติที่งดงามครับ กำลังใส่ขนทำความสะอาดขนครับด้วยน้ำฝนครับที่สะอาดบริสุทธิ์ครับ ก็หากินเบิดวันนะครับ แต่ทำลายล้างฝุ่นล้างคราบฝุ่นออกครับ โอ้เป็นนกที่รักความสะอาดมากครับผม ลีลาการเล่นน้ำฝนครับ มาชมน่าดูครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วครับ โอ้ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไป ขึ้นเกาะสายไฟครับนี่ ก็ใส่ขนให้ลมเป่าให้แห้งครับ นี่ก็ได้ย้ายที่ครับ จากเกาะอยู่บนสายไฟก็ไปเกาะอยู่บน ยอดกิ่งต้นมะรุมครับ เพราะลมจะพัดเย็นกว่าครับลมจะพัดแรงกว่า ขนก็จะได้แห้งเร็วขึ้นกว่าเก่าครับ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับที่ว่าได้ถ่ายนก กินปลีท้องเหลืองอาบน้ำฝนนะครับแต่คลิปนี้ ถ่ายเต็มเวลาเลยครับ เต็มเวลาจนว่าที่อาบน้ำใส่ขนแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นพระเอกในคลิปนี้ เต็มจอเต็มคลิป เต็มเรื่องวันนี้เลยครับผม สวยงามน่าชมครับงามแบบธรรมชาติธรรมชาติ ที่หาชมได้ยากครับผม ส่วนมากก็จะบ่ได้สังเกตกันครับ มองผ่านกับผ่านแค่สายตาแต่วันนี้ก็จะได้พาชม ความเป็นอยู่ของนกที่อยู่ตามธรรมชาติเขาเป็นอยู่กันยังไงครับ พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ อยู่ร่วมกันทั้งคนทั้งสัตว์ครับ นี่ก็ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับ จะได้เห็น ภาพของนกกินปลีท้องเหลือง ชัดๆครับ โอ้ลมพัดเย็นดีมากครับผม ใส่ขนแห้งแล้วครับ ก็ได้บินออกไปแล้วครับผม โอ้สุดยอดครับภาพนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณครับผมที่ทุกท่านได้รับชมคลิป ของ ปลาวิถีสัญจร Channel นะครับผมไงก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ลมพัดเย็นสบายมากเลยครับหลังจากฝนหยุดแล้วครับผม หลับฝันดีกันทุกคนนะครับคืนนี้ครับ